คุณเป็นหนึ่งคนหรือเปล่าครับที่อยากจะมีทักษะการวาดภาพคนในลายไทยที่เป็นภาพลักษณะตัวพระตัวนางแต่ยังติดขัดว่ายังไม่มีพื้นฐานไม่ถนัดแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปเรียนนะครับหรือว่าอยากจะฝึกแล้วก็อยากจะได้รับคำแนะนำแต่ก็ไม่กล้า คอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานนะแล้วก็มาฝึกวาดกันนะครับโดยที่ทุกคนนะครับจะสามารถนะส่งงานมาให้ผู้สอนดูแล้วก็ให้คำแนะนำได้เราจะสอนกันในการวาดส่วนประกอบต่างๆแต่ละส่วนนะครับเป็นลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปวาดหูวาดตาวาดอะไรเนี่ยทีละชิ้นนะแล้วก็ค่อยๆนำมาประกอบกันสิ่งสำคัญที่คอร์สนี้จะมีก็คือเราเน้นด้านความเข้าใจเป็นหลักด้านการเข้าใจจากภายในเพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าเราเข้าใจจากภายในแล้วเราจะสามารถนะครับถ่ายทอดออกมาได้แล้วก็จดจำแล้วก็นำไปใช้ได้สิ่งหนึ่งนอกจากการวาดตาม นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการต่อยอดปรับใช้และก็นำไปใช้เพราะฉะนั้นคอร์สนี้จะสอนกระบวนการคิดด้วยว่าถ้าเรานำไปใช้หรือปรับใช้ใน เรื่องต่างๆอย่างปัจจุบันนี้ก็จะมีการนำลายไทยไปใช้ประกอบในส่วนต่างๆทางเชิงพาณิชย์ด้วยหรือว่ากิจการอื่นๆก็ตามนะก็จำเป็นจะต้องมีการปรับลวดลายอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี้ยในอดีตนะครับก็จะมีการปรับลวดลายเหมือนกันเพื่อจะโจทย์ในส่วนต่างๆที่ให้ดีขึ้นหรือว่า สะดวกขึ้นเช่นกันนะปัจจุบันก็มีการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เหมือนกันแต่ว่าก่อนที่จะเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้นั้นเราก็จำเป็นนะเนาะที่เราจะต้องวาดให้ได้แล้วก็สร้างงานออกแบบของเราให้ได้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถทักมาที่ Line OA ได้นะที่ @กฤษดาเรือง @kritsaдаruang @กฤษดาเรืองนะครับทักมาถามไถ่กันได้นะแล้วก็สามารถดูตัวอย่างของบทเรียนได้หลังจากที่ผมพูดจบไปแล้วนะครับถ้ายังไงสนใจไม่ต้องกลัวนะทำไม่เป็นไม่ต้องกลัวเรามาเริ่มต้นกันใหม่ไม่มีพื้นฐานก็ไปพร้อมกันได้นะครับสำหรับคอร์ส ภาพคนในลายไทยนะครับทักมานะที่ Line OA นะครับ @กฤษดาเรือง
3 4 5นะ ลักษณะแบบนี้5อันนี้เราก็มาตีเส้นตรงนี้ เส้นแนวตั้งคราวนี้เราจะไม่ตั้งตรงแต่ว่าจะเฉียงหน่อยๆก็จะเป็น4ช่องก่อนเนี่ย1 2 3 4เห็นไหม1 2 3 4นะเนี่ย1 2 3 4ก่อน วิธีตีก็คือเนี่ยเราได้ช่องแบบนี้มาแล้วใช่ไหม ถ้าตีเส้นหนึ่งก็คือเส้นสุดนี่แหละ
เส้น รูปหน้า
ดูครั้งแรกอาจจะไม่เข้าใจดูหลายๆรอบแล้วทำตามหลายๆรอบ หน้าด้านข้างจะวาดยากกว่าหน้าด้านตรงกับด้านเพ่นะเพราะฉะนั้นก็ฝึกหลายๆรอบ นิดหนึ่ง นี่แหละอันนี้ก็จะเป็นเส้น ตรงนี้ซึ่งเส้นขอบตา เห็นไหม แล้วตรงนี้เราจะหาว่าแล้วจมูกอ่ะเราจะจุดตัดตรงไหนได้ จมูกอ่ะก็จะเป็นเส้นตรงนี้พอดีที่มันตัดกันตรงนี้ แล้วก็เส้นปลายอยู่ตรงนี้พอดีที่ลงมา ให้เราลากขึ้นไปก็จะเป็นเส้นที่ เป็นปีกจมูกแล้วก็เป็น เส้นที่ กะจังหวะว่าเราจะควรวาดหัวตาตรงไหนดีอ่ะ เนี่ยจะเป็นเส้นประมาณนี้นะคราวนี้เราก็จะเห็นว่าอ๋อตรงนี้ควรจะเป็นหัวตาแล้ว ตรงนี้เราก็มาปรับรูปร่างของจมูกได้แล้ว คราวนี้เราปรับโครงสร้างรูปร่างจมูกให้เป็นเส้นโค้งๆเราจะมาปรับรูปหน้าแล้วนะ เนี่ยก็ปรับจมูกอย่างที่เรา ก็ตัดเฉียงมาอย่างนี้แล้วก็ ปรับตรงนี้เป็นเส้นโค้ง เนี่ยนะปรับให้เป็นเส้นโค้ง ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นนิ้วเท้านะก็เริ่มจากตรงนี้เลยแล้วก็แบ่ง โค้งท้องเรือสำเภา ตรงนี้จะเป็นนิ้วเท้าเนี่ย โค้ง นี่นะเป็นนิ้วเท้า แบ่งมา ให้ได้5 นิ้วเรียงกันสวยๆนะ3 4นะ ได้ล่างแล้วต่อไปอีกเท้าหนึ่ง เท้าหนึ่งทำเหมือนเป็นเส้นที่ลักษณะข้อพับในของเข่า นะ เนี่ยจะกะตรงนี้ได้เลยเนี่ยนะก็เห็นว่าเนี่ยตรงนี้คือเข่านะ คราวนี้เวลาเราเขียนขาเราก็จะต้องเขียนให้ slope ลงมาเราเกณฑ์นี่มา ตรงนี้เรากะว่าเป็นเส้น2เส้นเนี่ยนะ เป็นเส้นความกว้างของเข่าโดยประมาณเราก็ลากเส้นเฉียงๆมา ถ้าลากอย่างผมไม่ได้ก็เอาไม้บรรทัดอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เฉียงเข้ามาหน่อยให้ตรงข้อเท้าเนี่ยตรงข้อเท้าเนี่ยนะตรงข้อเท้าเนี่ยนะ ตรงทองบาทเนี่ยนะ จาก3ให้เหลือจงเป็น2 1 2เนี่ยก็ลากมา ตรงนี้ก็ขยับออกไป1ช่องก็ได้นะเพราะว่าเวลาเรานุ่งผ้า ผ้าจะต้องคุมร่างกายเนาะเนี่ยจะพองประมาณนี้ เนี่ยออกไป1ช่องอันนี้ก็เหมือนกันออกไป1ช่องแล้วก็ลากเข้ามาด้านล่างที่เป็นข้อเท้า เนี่ยโอเคไหม เห็นไหมเราก็จะเห็นไกด์ไลน์ของการเขียนขาและง่ายๆ เห็นไหม เนี่ยเราเห็น guideline ของการเขียนขาแล้วคราวนี้เราก็ลากเส้นล้อตรงนี้โค้งล้อตรงนี้ มาลงมา2ช่องเนี้ยนะ โค้งล้อขึ้นไป เราจะได้จังหวะของเข่าสวยๆแล้ว นะ นี่เราจะได้เข่าแล้วนะ ตรงนี้เป็นข้อเท้า แล้วขาด้านในละคู่นี่ขาด้านใน ตรงนี้จุดตัดใช่ไหม จุดตัด ก็เป็นข้อพับไปได้เลย ขาด้านในนี่ไงเขามี slope ให้แล้วนี่ไง เนี่ยขาด้านใน ยกขาขึ้นตรงไหนนี่ไงขึ้นตรงนี้ เนี่ยเราก็จะได้ขา ด้านในประมาณนี้ก่อน ขาด้านล่าง เราต้องดึงเข่าก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมก็จะเนี่ยจุดตัดตรงนี้ก็จะเป็นจุดโค้งของข้อพับด้านใน แล้วก็ ข้อเท้ามันก็จะตรงกันใช่ไหมเวลานั่งขัดสมาธิแบบนี้ สมาธิเพชรเนี่ย ฝึกแบบนี้ไปก่อนนะแบบอื่นก็ไปหาฝึกตอนที่เราเก่งแล้วนะครับ มาฝึกแบบนี้ไปก่อนนะ มาต่อไป อันนี้เราได้แนวแล้วนะแล้วคราวนี้เรามาหาแขน แล้วแขนข้อพับอยู่ตรงไหนล่ะคู่ตรงนี้ ที่เราลากเส้นกึ่งกลางตัวใช่ไหมจำได้ไหมว่า ระยะของแขนข้อพับคือกึ่งกลางตัว เราจะใช้แขนประมาณ2หรือเท่าไหร่เนี่ยเราก็ขีดไป อันนี้ใหญ่ไปหน่อยนะ ที่ให้เห็นเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมเห็นแขนไหมเราได้แขนช่วงบนแล้วเราจะขยับไปซ้ายไปขวาอ่ะก็แล้วแต่เลยสมมุติถ้าขยับแบบที่ ตัวอย่างก็เนี่ยลากไป มองออกไหมเนี่ย อันนี้มันเส้นใหญ่เส้นเล็กแล้วก็ปรับเพราะว่านี่เป็นไกด์ไลน์เนาะอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับให้เป็นเส้นโค้งขึ้น สวยขึ้นนั่นเอง ก็จะได้ลักษณะประมาณมือวางอย่างเงี้ย มือนี่เราดูท่าทางได้เลยนะเราจะปรับยังไงอันนี้ทำให้เห็นแบบว่า ลักษณะเฉยๆก่อน เพราะวันนี้เรามาเรียนการ วางสัดส่วนเนาะ ใช่ไหมใช่สัดส่วน สอนไปตั้งไกลแล้วไม่แน่ใจเรื่องบทซะอีก เนี่ยเห็นภาพไหมเนี่ยเห็นภาพแล้วใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเท้า ในการใส่ส่วนรายละเอียดตรงนี้นะก็คือใส่ตามที่เรียนมาเลย เห็นไหมแล้ววาดอย่างนี้ก็จะได้เท้า เดี๋ยวเรามาปรับอีกทีประมาณ อยู่กันไหมอ่ะ มา เดี๋ยววาดเพลินไม่ได้อธิบาย เนี่ยเราจะได้ระยะคร่าวๆละ เห็นไหมเราก็จะได้ละ เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนที่เราจะใส่มงกุฎ2ส่วนกัน อันนี้เรามาดูระยะของนี่ก่อน ตรงนี้ เป็นระยะของตาใช่ไหม ตาซ้ายตาขวา ตรงนี้เป็นระยะของจมูก ด้านบนตรงกึ่งกลางวงกลมก็จะประมาณเป็นคิ้ว ส่วนล่างจะเป็นปาก อูจะอยู่บริเวณ ระยะของตาแล้วก็ด้านล่างไม่เกินปลายจมูกนะ เนี่ยเราจะได้แหละแล้วก็เวลาเราใส่มงกุฎชฎาก็จะประมาณนี้ แล้วก็มงกุฎชฎาแบบนี้นะ เขาก็จะอิงตามพระมหาพิชัยมงกุฎ ที่เป็นเครื่องราชกุฏภัณฑ์นะ ยึดอันนั้นเป็นแนวทางในการเขียนมงกุฎ เพราะว่าอันนั้นจะเป็นลักษณะของมงกุฎที่ ตามพระยศนะใน ฐานันดรกษัตริย์นั่นเอง ก็ถ้าใครอยากจะดูพระมหาพิชัยมงกุฎว่ามีรายละเอียดแบบไหนก็ ทางอินเทอร์เน็ตก็มีนะ อันนั้นก็จะเป็นแนวทาง ต่อลงมาก็จะเป็นกุณฑล อันนี้ก็จะเป็นการเจียกจร เนี่ยถ้าเราตีอย่างเงี้ยก็จะมีระยะให้เรา ตรงนี้ก็จะเป็นศีรษะเนาะ แล้วมงกุฎเขาก็จะครอบตรงนี้พอดี ชั้นแรกนะ แล้วยอดก็จะชี้ขึ้นไปตามทรงนี่แหละ ก็แบ่งได้ตรงนี้เลย ก็จะเป็นแนวขึ้นมาอย่างนี้แหละ เห็นไหมก็จะเป็นแนวทรงขึ้นมา ปีขึ้นมาได้อย่างนี้ อันนี้ถ้าอยากจะได้ยอดแหลมขึ้นนะ เราก็ตีให้ลู่มาตรงนี้ ด้านบน ตีให้รับ ตรงสันขอบมงกุฎเราเนี่ยนะ